นักเรียนที่ครูให้พวกเราดูคลิปใน YouTube ก่อนหน้านี้เนี่ย นะมันเป็นเรื่องจำนวนอตรรกยะ นะเรื่องจำนวนอตรรกยะนะนักเรียน จำนวนอตรรกยะเนี่ยคือจำนวนที่ นะไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้ นั่นหมายความว่ามันเวลามันเขียนในรูปทศนิยมเนี่ยมันจะไม่มีการซ้ำกันได้เลย นะแค่นักเรียนเห็นว่ามันเป็นเศษส่วนเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะ ตอบได้เลยว่ามันเป็นจำนวน ตรรกยะหรืออตรรกยะถ้ามันเป็นเศษส่วนนักเรียนตอบไปเลยว่ามันเป็นตรรกยะ นะ แต่ในข้อหนึ่งเนี่ยครูต้องการจะให้สื่อให้ดูว่าถ้าเราเอาเศษส่วนมาทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทศนิยมซ้ำ ใช่ไหม285714 285714นี่มันก็จะซ้ำ285714ไปเรื่อยๆ ดังนั้นเศษส่วนในข้อที่1ตอบเลย ตรรกยะ ข้อที่2นะจำนวนคละนี่ในข้อที่2เนี่ย นะ ลบ2เศษ1ส่วน3เนี่ยนักเรียน ถ้าจะทำให้เป็นเศษเกินได้ไหมก็เอาลบ2ไปคูณ3แล้วก็คูณกับ1นะส่วนยังเหมือนเดิมส่วนก็คือ3 2คูณ3เป็น6 6บวก1เป็น7เป็นลบ7ส่วน3นะเธอเอา7ไปหาร ลบ7ไปหาร3เนี่ย ยังไงเนี่ย นะมันก็จะได้เป็นลบ 2.3333 ซ้ำ ทศนิยมซ้ำก็เป็นจำนวนตรรกยะแต่แค่เธอดูแค่นี้เธอก็รู้แล้วแหละว่าเป็นจำนวนตรรกยะใช่ไหม นะ เรามาหาจำนวนอตรรกยะด้วยแต่ยังไม่เจอจำนวนอตรรกยะ เอาเรามาดูในข้อที่3กันบ้าง ข้อที่3 0 0เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มเป็นจำนวนตรรกยะตอบได้เลย นะไม่ต้องไปคิดมาก นะ จำนวนเต็มตอบไปเลยว่าเป็นจำนวนตรรกยะ เอามาดูข้อที่4กันบ้าง ข้อที่4เนี่ย นะจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วน จำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนแค่นี้ก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็นจำนวนตรรกยะใช่ไหม ถ้าเราจะบวกกันนะบวกยังไง การบวกกันนะจำนวนเต็มกับเศษส่วนนักเรียนอย่าลืมนะว่าต้องทำส่วนให้มันอะไรกันก่อน เท่ากันก่อนไม่ใช่การคูณกันแบบนี้นะ ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน บวกมานะส่วนเท่ากันบวกกันได้ ถ้าเธอจับ จำนวนเศษส่วนเกินเนี่ยมาหารมันก็จะได้เป็นทศนิยมที่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ย ก็กลายเป็นว่าเป็นจำนวนตรรกยะนะแค่ดูแค่จำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็นจำนวนตรรกยะ นะแต่ครูแค่ขยายให้นักเรียนดูเท่านั้นแหละว่ามันมีค่าเท่าไรบ้าง เอามาดูในข้อที่5ข้อที่5ข้อนี้นะ 0.42 ไม่มีต่อ นะทศนิยมมีที่สิ้นสุด ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นจำนวนตรรกยะ นะข้อนี้จึงเป็นจำนวนตรรกยะ มาดูข้อที่6นะ นี่ ข้อที่6นะ 1.36666666 ถ้าเราจะต่อไปอีกต้องเป็นเลขอะไรนักเรียนก็ต้องเป็นเลข6ใช่ไหม ก็จะเป็น6 6 6 6ไปเรื่อยๆ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยมันจะซ้ำตรงเลข6นะ ถ้ามันเป็นทศนิยมซ้ำแสดงว่าข้อนี้เป็นจำนวน ตรรกยะนั่นเองนะตอบแบบง่ายๆเลย อ้าวโผล่มาแล้ว1ตัวทำไมเป็นจำนวนอตรรกยะมาดูนะนักเรียนข้อที่7นักเรียนสังเกตดูว่า 2.431 3 1 1 3 1 1 1 3 ต่อไปก็จะเป็น 1 1 1 1 1 3 ต่อไปก็1มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย1มันไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของทศนิยมซ้ำได้ ถ้าเราเขียนให้มันอยู่ในรูปของทศนิยมซ้ำไม่ได้ หรือเศษส่วนไม่ได้ จำนวนนั้นจะกลายเป็นจำนวนอตรรกยะทันที อาจจะกลายเป็นจำนวนอตรรกยะทันทีนะ เอามาดูในข้อที่8ข้อที่8 2.137 137 137 นักเรียนสามารถต่อได้อีกไหมได้ มันซ้ำตรงไหน137 137 137แสดงว่ามันก็ต้องเป็น137 137 137ไปเรื่อยๆใช่ไหมดังนั้นข้อนี้เป็นทศนิยมซ้ำแน่นอน จึง ตอบว่าเป็นจำนวนอะไรนักเรียนตรรกยะนั่นเอง นะ มาดูข้อที่9กันบ้าง ข้อที่9เฮ้ยทำไมเห็นตัวเลขมากๆอย่างนี้ทำไมถึงยังเป็นตรรกยะได้มาดูนะ -5.93264 8 3 2 6 4 8 3 2 6 4 8มันจะซ้ำตรงไหน3 2 6 4 8 3 2 6 4 8ดังนั้นข้อนี้ซ้ำแน่นอนจึงต้องเป็นจำนวนตรรกยะ มาดูข้อที่10 นะข้อที่10เนี่ย ลบ 0.1666676869 นะ ดังนั้นเนี่ย มันไม่ซ้ำเลยนักเรียนนะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆอีก ดังนั้นเนี่ยข้อนี้จึงเป็นจำนวนอตรรกยะ สรุปแล้วเนี่ยนะทั้ง10ข้อเนี่ยมีตรรกยะ8อตรรกยะแค่2ข้อเท่านั้นนะคือข้อ7กับข้อ10เท่านั้น นะ ดังนั้นฝากนักเรียนจดตามครูด้วย นะ